สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับ พบกับอัปเดตข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้ ผีแดงจ่อเปิดตัว มาริซิโอ โปเชตติโน เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เร็วๆนี้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์การเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เพิ่ง ทำการปลดโอเลกุนนาโซจาออกจากตำแหน่งไปได้เพียงแค่สองวันเท่านั้น โดยตามรายงานล่าสุดจากมาก้าสื่อดังในประเทศฝรั่งเศสได้ออกมาตีข่าวว่ามาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมสโมสรเปแอสเชคนปัจจุบันนั้นกำลังเตรียมที่จะ ลาออกจากทีมเพื่อเข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ โดยตามแหล่งข่าวยังระบุว่าในตอนนี้นักเตะภายในทีม เปแอสเช ทุกคนต่างทราบเรื่องนี้กันดีอยู่แล้ว และรู้ดีว่าผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินารายนี้มีความฝันในการกลับไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดังนั้นผู้จัดการทีมรายนี้กำลังเตรียมวางแผนที่จะโบกมือลา เปแอสเช ในเร็วๆนี้ โดยทางมาก้ายังเปิดเผยต่อไปว่าในเวลานี้สโมสร เปแอสเช ก็ไม่ได้มีความกังวลใจในเรื่องนี้แต่อย่างใด และตอนนี้พวกเขาได้ติดต่อไปยังซิเนดินซีดานที่กำลังรอโอกาสเข้ารับตำแหน่งอยู่ในเวลานี้ ให้เตรียมพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงคนใหม่ในทันทีถ้าหากโปเชตติโนลาทีมไป โดยคาดว่าบทสรุปทั้งหมดของเรื่องนี้น่าจะจบสิ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะดึงตัวโปเชตติโนไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้น ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะตั้งจ่ายค่าฉีกสัญญา มูลค่า สิบ ล้านยูโร หรือ แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ ให้กับทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง หลังจากที่ในเวลานี้ผู้จัดการทีมรายนี้ยังเหลือสัญญาผูกมัดกับสโมสรเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีด้วยกัน โดยคาดว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายค่าฉีกสัญญาแต่อย่างใด ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าหลัง จบสิ้นสุดสัปดาห์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัว มาริซิโอ โปเชตติโนไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่ สตีฟ บรูซขันอาสาขอเป็นอัศวินขี่ม้าขาวกอบกู้วิกฤตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีรายงานล่าสุดจาก Transfer News Live ออกมาว่าสตีฟ บรูซ อดีตผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลในวัย หกสิบ ปี และเคยเป็นอดีตนักเตะระดับตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยลงเล่นให้กับทีมแมนยูไปแล้วมากกว่า สามร้อย นัด ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นมีความพร้อมเป็นอย่างมากที่จะเข้ารับงานคุมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระยะสั้น ระยะเวลา หก เดือน ในช่วงที่ทีมยังไม่สามารถหาผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่เข้าสู่ทีมได้ โดยตัวของสตีฟ บรูซยังแสดงท่าทีที่เชื่อมั่นแบบสุดๆว่าประสบการณ์ในการคุมทีมและการเป็นผู้จัดการทีมมากกว่า ยี่สิบ ปีของเขานั้น จะสามารถช่วยเหลือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาได้อย่างแน่นอน โดยบรูซเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นความเสี่ยงเป็นอย่างมากถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสี่ยงที่จะใช้งานไมเคิลคาริก ที่ไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมในทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่นัดเดียว โดยเขาเชื่อว่าการที่ไมเคิลคาริกเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวในช่วงที่เหลือ ของฤดูกาลระยะเวลา หก เดือนเต็มนั้น มันจะเป็นความเสียหายครั้งสำคัญ ถ้าหากในฤดูกาลนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในถ้วยใบใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยทางสตีฟ บรูซมองว่าแมนยูไม่ควรที่จะเสี่ยงกับเรื่องนี้ และควรใช้บริการตัวเขาให้รับหน้าที่เป็นกุนซือชั่วคราวในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเป็นการดีที่สุด นั่นเพราะว่าตัวเขามีความเชื่อมั่นว่าด้วยประสบการณ์ในการทำงานทั้งหมดของเขานั้น จะสามารถทำผลงานที่ดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน มาร์ค บอสนิตยื่นคำขาดกุนซือชั่วคราวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องพาทีมจบอันดับท็อปโฟร์ให้ได้เท่านั้น มาร์ค บอสนิตอดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาพูดถึงการแต่งตั้งผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริกว่าตัวของเขานั้นไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งของบอร์ดบริหารในครั้งนี้ โดยการให้ไมเคิลคาริกที่ไม่มีประสบการณ์เข้ามารับงานคุมทีมระยะยาวจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้นั้น ถือว่าเป็นงานที่เสี่ยงมากๆ และอาจจะทำให้ทีมปีศาจแดงไม่สามารถจบอันดับท็อปโฟร์ในตารางพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้ โดยมาร์ค บอสนิตได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live โดยระบุว่าการไล่โอเล่กุนนาร์โซชาออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงกลางฤดูกาลนั้น ถือว่าเป็นความเสี่ยงเป็นอย่างมาก ที่อาจจะส่งผลทำให้ผลงานของทีมตกต่ำลงไปมากกว่าเดิม และสิ่งที่ผมอยากจะตำหนิบอร์ดบริหารในเรื่องนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีมาตรการรองรับใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย พวกเขาไล่โซชาออกจากทีมไปแบบง่ายๆ แต่พวกเขากลับไม่มีกุนซือมืออาชีพที่ไว้ใจได้ เข้ามารับงานคุมทีมต่อจากโซชาเลย และสิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้ก็คือ ผมเห็นแต่ความว่างเปล่าของสโมสร และผมยังมองไม่เห็นอนาคตใดๆทั้งนั้น ว่าทีมจะกลับมาดีขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยตอนนี้ทุกคนต่างรู้ดีถึงสถานการณ์ของทีมว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และผมก็เชื่อว่าผู้ช่วยของโซชาอย่างไมเคิลคาริกนั้น จะเป็นผู้กอบกู้กอบกู้สถานการณ์ของสโมสรได้อย่างไร และเขาจะพาทีมจบอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ ซึ่งผมไม่เชื่อว่าไมเคิลคาริกจะทำเรื่องแบบนั้นได้ แต่อย่างไรก็ตาม ในมุมมองและเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้มีเพียงอย่างเดียวก็คือพวกเขาจะต้องจบอันดับท็อปโฟร์ให้ได้เป็นอย่างน้อย เพื่อให้ทีมได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ดังนั้นจึงเป็นงานอันหนักอึ้งของไมเคิลคาริกที่เพิ่งเข้ารับงานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไม่นาน แต่ต้องพบกับความกดดันและความคาดหวังจากแฟนบอลทั่วโลกในทันที ดังนั้นผมก็ขอภาวนาและอวยพรให้ไมเคิลคาริกโชคดีกับเรื่องนี้ก็แล้วกัน มาร์คบอสนิตกล่าวทิ้งท้าย